สวัสดีวันนี้ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ VIPS Station โยโย่กับทำอะไรกินดีนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูพิซซ่าจากไมโครเวฟที่บอกเลยว่าทำง่ายมาก แต่ไปซื้อกินง่ายกว่า <laughs> พร้อมกับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแรปวิธีทำให้เพื่อนๆฟังนะจ๊ะ แรป แรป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  ล้อเล่นล้อเล่น วันนี้เนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแรปมานะจ๊ะ ขอเบิกตัวพี่โจไอซ์เบิร์กจากเต็มข้อค่ะ
สวัสดีครับ
ทางนี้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 
อ่าใช่ไหมครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโจไอซ์เบิร์กครับผมจากช่องเต็มข้อครับ
อ่า ช่องพี่โจเนี่ยเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลเนอะมีสาวๆคนไหนเนี่ยดูฟุตบอลบ้างป้าคือช่องพี่โจเนี่ยเขาจะแรปภาคบอลใช่ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะขอเอ่อให้พี่โจเนี่ยมาแรปทำอาหารให้กับช่องเราบ้าง
ใช่แล้ว ได้เลยครับสบายมาก
โอเคส่วนผสมและวิธีทำเนี่ยมีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลย
เย้บีทอยู่ไหน
อยู่นี่ลืมกรอบ ทำงานยังไม่เป็น
เฮ้ยโยสวัสดีวันนี้จะสอนทำพิซซ่าส่วนผสมมีดังนี้กดพอดแล้วก็ไปหามาหาเสร็จแล้วใช่ไหมกดเพลย์ต่อไปอย่าเสียเวลาเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
เราจะทำตามสัญญา
เริ่มเลยนะให้ตั้งกระทะไฟกลางแล้วนำเนยสดลงไปนำหอมหัวใหญ่ลงไปวางตามด้วยมะเขือเทศเคี่ยวไปฟังเพลงไปผักเราจนมะเขือเทศนิ่มให้เหมือนกับมือเชอปรางปรุงรสต่อไปอร่อยแน่ไม่ได้โมใส่มะเขือเทศเกลือป่นใบทำและออริกาโน่นำขึ้นมาจากเตาและเอามาวางตั้งโชว์ถ้าแกขี้เกียจทำซอสก็ไปหาซื้อที่แมคโครเริ่มทำพิซซ่าเราใช้ขนมปังในครั้งนี้ทาซอสที่ทำไว้แล้วใส่ซีฟู้ดอย่างดีโรยมอสซาเรลล่าชีสและเอาเข้าเว็บหนึ่งนาทีรอรับประทานได้เลยอร่อยที่สุดในปัตตภี
เย้ ทำไม่ทัน
เออหายใจไม่ทันเหมือนกัน
ปกติพี่โจ้ทำกับข้าวไหมคะ
<laughs> ก็ทำเป็นอยู่สองอย่างก็คือมาม่ากับไข่เจียว
ปลากระป๋อง
กระป๋องอย่าใช้คำว่าทำเลย
เรียกว่าแกะออกมาแล้วก็กินเลยใช่ไหม
แกงมาแล้วกินเลยไม่มียงไม่มียำ
เดี๋ยววันนี้จะมาทำเป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ดเนอะเป็นพิซซ่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้แบบมานวดแป้งอะไรโชว์อย่างนี้ เราจะใช้เป็นขนมปัง ถ้าแบบเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้เราแบบมานวดแป้งพิซซ่ายังไงก็เมนต์มาบอกได้ วันนี้เนี่ยเราจะมาแบบเป็นขั้นตอนวิธีทำง่ายๆเนอะพอง่ายๆปุ๊บเนี่ยเรามาเริ่มทำซอสเองแล้วเพื่อนก็จะสงสัยแล้วว่ามันดูวุ่นวายว่า
ใช่ใช่
อย่างที่พี่โจเขาบอกไปนะคะว่าไปซื้อที่แมคโครนะคะ
อืม
โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มตั้งกระทะให้ร้อนเนอะจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เนยสดลงไปเนยละลายแล้วต่อไปก็เดี๋ยวจะใส่หัวหอมผัดลงไป
โอเค
หอมหัวใหญ่ผัดผัด เดี๋ยวเราจะผัดจน
คนนี้ปะ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
ไม่เคยทำไม่ไม่เคยทำกับข้าวเราต้องเคี่ยวไปจนถึงเมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยวจนหัวหอมเนี่ยมันมีลักษณะที่สุกใสเนอะเดี๋ยวเราก็จะจะพอ
สุกใสคือ
สุกใสสกาวใจ ตอนนี้มันจะดูแบบขุ่นๆใช่ไหมคะแต่พอมันสุกอ่ะมันจะดูใสกว่านี้
อ่าฮะ
อืมใช่ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้ถ้าเห็นพี่เขากำมือ
จริงเหรอจริงว่า
ครั้งแรกนะครับเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนระหว่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้หวายแรปโชว์นะฮะ
แรปอะไรอ่ะแรปแบบที่พี่โจแรปนี่เหรอ
ลองดิลองดิสักสักนิดนึง
เฮ้ยโยสวัสดีวันนี้เราจะมาสอนทำพิซซ่าส่วนผสมเป็นดังนี้กด pause แล้วก็ไปหามาหาเสร็จแล้วใช่ไหมกด play
เดี๋ยวทำอาหารดีกว่าทำอาหารดีกว่า จริงหวายก็เป็นคน มาถูกทางนะทำคอนเทนต์อาหารดีกว่า
โอเคเนี่ยตอนนี้มาดูเริ่มใส่สักนิดนึงและเดี๋ยวเราจะใส่เป็นมะเขือเทศสดสี่ลูกหั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้เนอะลงไปเดี๋ยวเราจะรอจนแบบว่ามะเขือเทศมันนิ่ม
โอเค โอเค ครับ คนให้นิ่มเหมือนกับมือเชียร์ปรางนะครับ <laughs> พูดเหมือนเคยไปจับมาแล้วจริงๆไม่เคยยังไม่เคยไป
<laughs> ยังไม่เคยไป
<laughs> เดี๋ยวหาโอกาสไปอยู่
โอ้ยแต่ว่าช่วงนี้น่าจะคนเยอะมากเลยค่ะแบบว่าวงเขาบรูมใช่
ใช่ไหมกำลังดัง มีเกร็ดความรู้อะไรเกี่ยวกับการทำซอสมะเขือเทศบอกคนดูไหมว่าเคล็ดลับอะไรอย่างนี้
อืม มะเขือเทศที่เลือกใช้เนี่ยเราแนะนำว่าใช้เป็นมะเขือเทศแดงๆสุกๆหน่อยถ้าแบบเลือกแบบติดเขียวๆมาอย่างเงี้ยบางทีเขาเหมือนยังไม่นิ่มไงแล้วเวลาเอามาเคี่ยวอ่ะมันจะใช้เวลานานแล้วความแบบหวานความอะไรอย่างเงี้ยของเขามันก็จะน้อยกว่า
อื
ประมาณนั้นจ้ะ
ม ถ้ามะเขือเทศสีม่วงก็คือเน่าแหละ ถ้าแบบคนไม่รู้เงี้ยไม่เคยทำจะรู้ได้ไงว่าแบบควรประมาณกี่นาทีหรือว่าเราต้องสังเกตเอาเอง
อืมลองสังเกตเอาดูก็ได้ถ้าจับเวลาก็ขี้เกียจจับอ่ะ
อืม
ดูไม่ดีเลย
ทำเวลา เนี่ยไม่รับเลยอ่ะ
คือไม่ใส่นาฬิกาไงคือไม่ไม่วันนี้ก่อนคือพี่โจ้ไม่ใส่นาฬิกาแล้วพี่โจ้ก็แบบแปะอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ป่ะว่าแบบอะไรวะ
ไม่รับเล ย จับเวลาไง
อันนี้อะไรจับหนังวะจับแขนว่าอะไร
จับข้อมือ
เราจะข้ามเมื่อกี้ไปนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นการซ้อมจับมือเชือปาง
เออ
โอเคตอนนี้มันดูแบบนิ่มๆเละๆในระดับหนึ่งแล้วเนอะเดี๋ยวเราจะใส่เป็นซอสมะเขือเทศ
เราใส่ซอสพริกได้ไหม
ใส่ได้ผสมกันได้ค่ะมันจะให้รสชาติมิติอีกแบบหนึ่ง
อ๋อถ้าชอบเผ็ดก็ใส่ซอสพริก
มันเหมือนมันจะเพิ่มเอย กลิ่นที่ไม่ใช่มะเขือเทศเข้ามาแต่มันก็จะได้ความเปรี้ยวความอะไรอย่างเงี้ยอยู่
อืม ก็แล้วแต่เรานะอยากดีไซน์แบบไหน
คือ อืม คือปกติอะในช่องอะเวลาหวายทำของคาวหวายชอบใส่ซอสพริกตลอดเลยอะจนมีคนแบบมาคอมเมนต์ว่าทำอย่างอื่นที่ไม่ใส่ซอสพริกได้ไหมอะ
ครั้งหน้าจะลองเป็นแบบเปลี่ยนเป็นแบบพริกน้ำปลาอะไรเงี้ย
โอเคทีนี้เนี่ยเราเราระหว่างที่เราใส่ซอสไปเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเปิดไฟต่ำๆเนอะแล้วก็เคี่ยวเขาสักแป๊บหนึ่งให้พวกมะเขือเทศแล้วก็หัวหอมเนี่ยเขาดูนิ่มๆเละๆมีลักษณะเหมือนซอสพิซซ่าเนอะ
น้องหัวหอมด้วย
น้องหัวหอมน่ารักน่ารัก
น่ารัก <laughs> ตะมุตะมิ
ปกติหวายจะพูดอยู่คนเดียวว่าแบบน้องนู้นน้องนี้น้องเค้กอ่ะน้องเดอะเทน้องเนยใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครแซวอ่ะวันนี้ วันนี้มีคนเบรกวันนี้มีคนเบรก
โอเคโอเคครับตอนนี้ก็มีน้องฝาหม้อมาปิดไว้นะครับเพื่อกันเขาเรียกกันอะไรกัน
กันกันกระสุนไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวคนดูจะเริ่มด่าแล้วแบบว่าไม่รู้เรื่องแล้วพี่พูดอะไรกันวะเนี่ยเวลาแบบว่าแต่งแรปอะไรเงี้ยมันจะต้องมีหลักการยังไงบ้างคะเขาเรียกว่าอะไรอะรามเหรอ
กัน อ่าทางรามจริงๆก็
รามอะไรอะแบบ
รามคำแหง
เวลาแต่งเนื้อร้องมันมีหลักการยังไงบ้างอะเหมือนการเขียนกลอนให้มันสัมผัสอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ครับก็คล้ายๆกันแล้วก็คิดว่าเราจะลงท้ายด้วยอะไรแล้วก็ให้มันคล้องจองกันเช่นสระอามเราก็ต้องแบบหาสระอามอะไรเงี้ยมาคล้องอามกามจามดามตามปามอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนแบบ
ให้มันคล้องในในวรรคสุดท้าย
แต่งกลอนตอนเด็กๆป่ะ
ใช่ใช่คือตอนเด็กเป็นคนชอบแต่งกลอนก็เลยแบบอ่าช่วงแบบ
อ๋อ
พอดีช่วงมีกระแสแรปเปอร์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ่า
อ๋อ
เอานิดนึงอะไรเงี้ยพอเป็นก็พอเป็นแรปได้อะไรแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคอนเทนต์เนื้อหามันต้องไปด้วยกันไม่ใช่แบบเราอยากจะคล้องจองอะไรก็คล้องอะไรเงี้ยอ่าอยากแบบเราจะเอาสระโอเราก็ไปแมคโครอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบดูลวกๆไปนิดนึงไปหาซื้อที่แมคโครนึงนะ
อืม เอาก็นี่ไงก็เนี่ยไปแมคโครนะ
อย่าไปพูดถึงเขาเขาเขาก็พยายามที่สุดแล้วล่ะ ก็มีความตั้งใจอ่าสมมติเราแต่งกลอนให้น้องหวายช่องนี้ก็ต้องเป็นสระอายวันนี้เราอยู่กับน้องหวายถ้าเราด่าน้องหวายเราอาจจะตายแล้วแบบสระอายไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
ต้อง อ๋อ หลานทั้งหวายตายเลย <laughs> ตอนนี้ซอสมะเขือเทศของเราเนี่ยเขาก็มีความยุ่ยเอาเป็นซอสแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสกันเราจะปรุงรสกันด้วยก็ป่นออริกาโน่หน่อยออกมาได้เป็นซอสหน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะนำเขาขึ้นจากเตาเลยเฮ้เดี๋ยวส่วนต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบเจ้าตัวพิซซ่ากันเลยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นขนมปังที่น่าจะมีอยู่เจ้าเดียวแหละที่เขาขายในเซเว่นลักษณะแบบเนี้ยตักซอสลงมาทาบริเวณขนมปัง
เย่ โอเคครับตอนนี้เราก็ทาขนมปังเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กินได้เลยนะฮะ
เหนื่อยแล้วกินได้เลย
เออหวายต้องบอกว่ายัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
รับมุกอะไรได้ไม่รู้
เอาใหม่สามสองหนึ่งก็เดี๋ยวเราทาซอสเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กินได้เลยนะครับผม
อ่ะอ่ะ ยังเดี๋ยว
ออกมา
ปอเหรอ นี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดแชมปิญองหอยแมลงภู่กุ้งปลาหมึกแล้วก็ปูอัดนะจ๊ะแนะนำว่าให้เอาไปลวกมาก่อนระดับหนึ่งเนอะมันจะได้แบบสุกมาก่อนใช่
ถ้า ถ้าไม่ลวกก็ไม่สุก
ใช่ถ้าไม่ลวกมันจะไม่มีความสุขมันจะแบบไม่ยิ้มไม่ happy
อืมใช่ถ้าลวกจะสุกถ้าไม่ลวกจะไม่สุก
ใช่
ใช่ บอกทำไมคือเราชอบอะไรเราก็ใส่อันนั้นเยอะว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่โอเคพอหน้าเต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นโรยเป็นมอสซาเรลล่าชีสเนอะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเวฟเป็นเวลาประมาณหนึ่งนาท
นาที
ี
ใช่เพราะสคริปต์บอกหนึ่งนาที
ที่บ้านไม่มีไมโครเวฟเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเอากระทะเนอะแล้วก็เป็นเอาขนมปังมาวางแล้วก็เอาฝาปิดแล้วเปิดไฟอ่อนๆอย่างนี้ก็ได้เพื่อเราแค่ต้องการให้เหมือนหน้าหน้าเขาเนี่ยละอุอ่ะได้แล้ว
อืม
ยังไม่ละลาย
มาเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่งนาที
หนึ่งหนึ่งนาทีตอนนี้เป็นสองแล้ว
แสดงว่าเมื่อกี้คุณโกหกคนดูเหรอครับที่บอกหนึ่งนาทีเนี่ย
ไม่เมื่อกี้พี่โจแรปไงพี่โจแรปไปแล้วน่ะเออ
อ๋อต้องตามตามเนื้อแรปเนาะ
ใช่ใช่ตามตามแรปไปแต่เนี้ยทำให้ดูจริงๆแล้วสองนาที
โอเค โอเค
ก็ใช่ว่าหวายเขียนว่าหนึ่งถึงสองนาทีว่าที่ส่งให้อ่ะ
หมายเขียนว่าหนึ่งนาทีนะ
จริงป่ะ
ใช่ใช่ใช่
จริงป่ะเฮ้ย
หมายผิดหมายผิดหมายผิด
เฮ้ยใช่เหรอเช็คก่อนเช็คเช็คจริงป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ที่เขียนว่าหนึ่งนาทีบอก
เออว่ะใช่เขียนมาหนึ่งนาที
ผมผมรู้สึกผิดหวังกับ ช่อง VIPS Station เหลือเกินครับคุณผู้ชม
จึงเสร็จแล้วค่ะ
แล้ว
บอลจบไปแล้วค่ะ เย้
นอนโอเคครับวันนี้เราจะมากินพิซซ่าซีฟู้ดไมโครเวฟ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 ไมโครให้
ใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวเองอะ
โอ้ยืดยืดยืดกันในโฆษณานะครับ โอ้โห
ยังใช่ไหมใช่ไหม
เมื่อกี้แบบลุ้นมากจะพูดให้เราปะวะ ครับ อืม
ร้อน
ร้อนมาก อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ใช่ไหมนั่นแหละก็เป็นหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆแต่ใช้เวลาเคี่ยวซอสนานนิดนึง
ดีครับดีอร่อยมากแนะนำเลยสำหรับแบบมื้อดึกดูบอลอะไรเงี้ยทำง่ายๆอะไรเงี้ยง่ายง่ายมากเมื่อกี้แบบแป๊บเดียวนะ
ใช่แป๊บเดียวเอง
อืม
เนี่ยสคริปต์แบบเนี่ยทำซอสแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้ผมสคริปต์เอา
แป๊บเดียวโอเคเดี๋ยวจะมีคลิปเนี่ยที่ไปโผล่ในช่องพี่โจนะจ๊ะยังไงก็ฝากไปดูได้ที่เต็มข้อนะจ๊ะ
ถ้าใครที่ชื่นชอบฟุตบอลก็เข้าไปดูในช่องเต็มข้อได้นะครับหรือถ้าไม่ชอบก็เข้าไปดูได้นะเพราะว่า มันก็
เพราะว่าอยากจะให้เข้าไปดูก็เข้าไปดูเถอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใครอยากจะให้ทำเมนูอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์มาบอกที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กันด้วยกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยที่สำคัญจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่โจมากเลยค่ะแล้วก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
bye
บา
bye
ย
bye bye
บาย โอ้โหอันนี้อันนี้ก็ได้อะไร วิดน้ำ
ไม่ได้ใกล้กับความเป็นแรปเปอร์
หรอต้องทำท่าไงทำท่ากันคูๆเหรอ
โยโย่ ไม่ไม่ต่างกันไม่ต่างกันเลย
น้าไม่ได้ น้าน้าแบบไม่